สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมหลาน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวยันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับผมขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงม้าเป็นรุ่นแมนยูนะครับผม ระบบเกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลัง เก้า เกียร์นะครับ เครื่องสี่สูบไดเรกครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำระบบ โฟร์ wheel นะครับผม อันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ ปี หกหนึ่ง สภาพพร้อมใช้นะครับผม คันนี้เป็นรถไร่นะครับ ยังก็ยังใช้งานได้อีกนานอยู่นะครับผม เป็นรถไร่เป็นรถไร่ครับผมสีสันเดิมๆท้าย พี ที โอ แทบไม่เคยใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิม สีสันเดิมๆ ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ ช่วงล่างแห้งนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็มีด้านหน้าแล้วก็ผันหลัง ผันหลังเป็นผัน ห้า ซี เอ็ม ที นะครับผม ซี เอ็ม ที ใส่ใบไม่แน่ใจว่าเขาเรียกใบอะไรนะครับ เป็นใบหยักๆนี้ ใบสวยทุกใบนะครับผม ชั่วโมง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับผม เครื่องเจ๋วๆครับ ไฮดรอลิกดีครับผม เครื่องไม่เฉกไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ ไฮดรอลิกหางหลังไม่กระตุกครับผม เฟืองท้ายเงียบๆครับผม เครื่องเกียร์แจ๋วสภาพพร้อมใช้นะครับ คันนี้ปี หกหนึ่ง เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม ในราคาโปรโมชั่นกันไปเลยครับ จากราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดเหลือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับผม ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ก็เบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ที่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงก็โทรมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ